เอา ซักเจ้าพูดทำไมอ่ะ เพราะว่าตัวตัวก่อนนะเดี๋ยวตัว ผลงานมันจะดูดูครับมันจะหกไหม อ่ะ จริง อ่ะแป๊บเออไม่นี่ไม่เอาออกเลยน้อย
ให้ไม้มันออกไม่ออกสักทีน่ะ
เนาะนี่ฮันเอาไม้เกี่ยวออกอ่ะ ห้าวก่อน
โอ้เต็มแหแหเต็ม
โอ้ยทางนี้บาปิวจริงจังเลย ไม่ค่อยไม่ไฟอะไร
อ่าโดนแล้วโดนแล้วนั่น
ทิ้งก็คือตั้มเลยนะทิ้งซ่อนนะ เฮ้ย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 
ดึงไหมดึงไหม
ดูว่าทิ้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซ่อนนะทิ้งอย่ามั่นใจไว้พอเอ๊ะตัวใหญ่นะทิ้ง ว่า ทิ้งทิ้งทิ้งตั้มตั้มตั้มทิ้งซ่อนซ่อนอยู่อยู่ มันใหม่ใหม่มันใหม่ใหม่มันแรงนี่ล่ะ สองตัว ใหม่ๆมันแรงนะ สองตัวเหรอวะ ใหม่ๆมันแรงนะพี่
โดนต่อ
เฮ้ยซ่อนซ่อนเลยซ่อนเพื่อความมั่นใจเฮ้ยทิ้งทิ้งหนีหนีเฮ้ยเอาขาโคตรขาไว้เลยโคตรขาไว้เยอะเพื่อความมั่นใจ
ต่อดิ นี่ติดเลยดิ
คนนึกคนนึกเลยนี่
แบบไหนนี่โคตรลึก
เนาะ
<laughs>
นำมาพี่มันมันมาอยู่ตรงนี้
น้องแหแรกยังเงียบอยู่
ขึ้นยัง แม่ตัวรู้อยู่แม่ตัวก้อนแหทั้งตัวห้าว เออเออฟังเลย ลงเลยลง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 
โดนแล้วนี่นั่น
โดนตั้งแต่แหได้แล้ว
โอ้ที่มิดนั่นนะ
เออถึงต้นเลย
ใหญ่ไหม
ไม่รู้มันรู้ประมาณสิบกิโลนะยี่สิบโลว่าจะดูมันปลาบึกอะไร
อ๋อโดนแล้วครับพี่น้อง
ผมมา โลมันที่นั่นหรอครับแมน
น่าจะสิบกว่านี่แหละ
กว่านั่นแหละสิบยี่สิบนั่นแหละ เอาลุ้นลุ้นลุ้นได้เลยไล่
โอ้ย
แล้วเอาแล้ว
เอาขึ้นแล้วพี่น้อง
เออเลิกขึ้นแล้วนะครับ
โอ้สิบโลนี่ สองตัวนี่
ไหนไม่
อ่ะขึ้นแล้วครับพี่น้อง
บอกว่าแบ่งเด้แบ่งแบ่งเน้นอ่า นั้นนั้นแบ่งแบ่ง
ขึ้นแล้วครับมา
อะไรมันควงแท้ เออเอาเนาะเอา แหมเข้าทางแล้วเนาะ
มีดึงครับพี่น้องมีดึงครับ ปลานิลบอก
โอ้ยตอนนี้แม่ มันก็เดียวตอนนี้มันที่เหมือนเสียไอ้เหมือนของก็เหมือนเสีย เสีย
อ้าวไม่ติด
นี่มันไม่เป็นไม้มันเป็นไม้ตัดนี่เลย ดึงได้หรืออะไรจะคอแข็งเองเนาะ เอาดึง เป็นไม้นี้ เนี่ยนี่แหละมัน เนี่ย
แม่โอ้ยอันนี้
อันนี้ผมไปมุด
เลยย่างค้นหากันเลยครับนี่
เลย ดูตีเลยอยู่ไปมุดดู โอ้ยถอนหายใจก็ไม่ทันแล้ว
ไอ้นั่นอ้วนไหมไอ้นั่นอ่ะแค่เข้าไอ้นั่นไหม
ไปมุดแล้วมันนี่ตรงนี้
ไอ้ปลาเอาบ้านยางไหมบ้านยางสามสามตัวรอบพันนะขายที่อ้วนมีด้วยแค่ด้วยนะนั่นน่ะแล้วบ้านป่าน้ำอ่ะ
ไปงี้เดินไปก่อนแล้วค่อยมุด จับตามนี้ไป
เออเออป่าน้ำสาว
มุดเลย น้องตัวดอน
โอ้โหเอ็งเอ็งเอ็งว่าที่งานไหนนี่
เจิมจับเจม
โอ้ยเดี๋ยวเนาะ
ไปนี่
เชือกร้อยแล้วเรามีเชือกไหมล่ะ เออเออมัดมัดปากรถก็ได้ ไม่ต้องมัดหรอกอันนี้อันนี้พอไหมนี่
ตัว พ่อ ดูดู
ร้อยหางก็ได้
ត្រូវទេ
โอ้ดูนี่อะไร ดูดิ ฮะ โอ้มันเป็นอะไรมันมุดมันได้แต่มือติ โอ้เธอพวกอะไรอย่างปุ๊บอย่างอันนี้อ๋อ ไปจับเพชร อะไรเข้ามาพูดอะ
เออนี่ แต้มที่สอง
เพราะคือ
เออนี่แหละต้องมัดปากมันออกแค่นี้มันไปได้ดอก
มันเป็นไม้มันเป็นไม้เพลง ไม้จะเต็มบึ้บหมด
ถึงมาแล้วเนาะ ลงมาแล้วความนี่ใหม่เอาใกล้ๆ
ดูสิ บู๊โห เกมมุดน้ำแกก็ไม่เอาหมู
เอาเอาบ่
ใหญ่ไป
เนาะ เลยมานิดนึงได้ไหมเลยมานิดนึงให้ให้พ้นเขาเออแค่นั้นไปนั่นไปนั่นแล้ว อยากจะมันไปอะไร ตอนนี้ว่ามันอยู่ไม่รู้เมื่อกี้นึกว่ามันไม่ไม่ไหลมันเรือมัน
มันดูโคได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน
โตเข้ามาว่ะเมื่อผมไม่ ตามไปสิ ตายแล้วจนไหนเราอยู่ นี่แหละ ห้อยห้อย ยัง มันมีใหญ่กว่านี้อีกวันนี้เริ่มเคลียร์ฝั่งเคลียร์อะไรเด้อมีใหญ่กว่านี้มากสองตัวน่ะประมาณเทสสองตัว
เฮียโตจะบึ้ม
วู้
เออจะต้องเรียนนั่นล่ะ
โดนแล้วลอยครับผม ลอยดึงแล้วเสื้อสีส้มอยู่นู่น ดึงแล้วดึงครับ
สวนเลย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 เปลี่ยนอยู่แล้ว สวนสวนสวนเลยเรียบร้อยสวน
นะครับเอาเลยครับ
เออเห็นหัวมาแล้วสวนเลยสวนดูดูเราเออเออ ดูจะเท่ากันนั่นแหละ
ดึงนะครับดึงนะครับ
น้ำโม โม ตัวเลย
น้องแอม
ยิงไปกันได้
เรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นอีกตัวแล้วครับ
นัดนัด นัด นัดเอ้ย
โอ้ยมาทุกบอลครับ
นัดเอ้ยส่งตัวแทนส่งตัวแทนคือเนาะ
สาวราชภัฏเทคนิคเนาะมันจะไม่จบเลย
จะเอาสองตัวมาแบ่งแบ่งแบ่งกันบ้าง กินแล้วกินแล้วครับ
ใส่ละมูมันเลย ปลาจ้อยก็ได้
เราได้ไปต่อ
ลงมาอย่างไร ขึ้นไหล พี่จ้าละเยอะ น้ำโม
หมวดหมวดทำไมเขาได้อ้อมแค่หมวด หมวดโอ้เขาได้อ้อมแค่ไหนน่ะ เหลือสี่ตัวครับเหลือสี่ตัว
ตรงตุนตรงเอวป้าแต่นี่
คนจน นี่เลยตัวแรกใครได้อยู่
ไรน้องมุกเกขโนโน
นี่มันโล่งมันมา
เนาะ
เอารอซ้ำเด้อ
ปลามไปทางนู้นเนาะ
ซ้ำเลยที่ตัวเนี้ยตัวใหญ่
โดนแล้วพี่น้องโอ้เม็ดเต็มแหเลยครับ
เนี่ยตัวตัว ปล่อยปล่อยมันก่อนเลยพี่ปล่อยมันเลยอย่าปล่อยมันตัวใหญ่ จอนแหลก ตัวที่สี่แล้วเนาะ ตัว กูแม่นปากเข้มหน่อยสิ บอกว่าคนไหนสองตัว ถ้าเราได้หกตัวหกอีนี่มันนี่นี่เจ้าบอกน้อยโอ้เจ้าบอกว่าเจ็ดแปดตัวไหม ไหว หมานหมานหมาน ขวัญมาขวัญมาแล้วติ แล้วเรียมเรียมไปไหนป้าเรียมอ่ะ แบ่งแบ่งบ้างแบ่งแบ่งบ้างแบ่งบ้าง เจ๊ผมแม่นวานนี่มา มาขอสองตัวเราแบ่งกันบ้างนะ ผมวันนี้จะส่งตัวแทนเด้อไปอยู่หน้าประมาณเนี่ย
โดนแล้วครับพี่น้อง
ตัวแทนพญาพญา
โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
พญาลอยเลยตัวคน
อันนี้แกโทรมามาเล่นด้วยตอนเมื่อคืน
นี่
แกมาจาก
ล่องเธอมาจากขับรถ มันหมานตั้งแต่ มันหมานตั้งแต่นี่แล้วก็จริงมันมาตั้งแต่คนจับฉลากได้แล้ว
คุยอีก
โอ้มายกมายกดากเจ้าของจะยกดากใครเหรอเนาะ
คนขายจะเหมือนเดียวมาท่านหนึ่งเล่าใจตัว
มีแต่มีแต่หมอแหละบอก
ขายแต่คนเดียว
ไก่ซิ่งเลยโว้ตรงเขาลงมันคือตรงเขาลงอ่ะมันลงจากมันไป หางก็ขีดจาก เห็นไรก็ได้
ดึงแล้วดึงแล้วครับ
ถึงเลยทุกท่าน เชือกเลย ยังอยู่มาที่ ไปไหนหรอ ขาดแล้วท่อนสองแล้ว นั่นนี่มันเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับผม ใหญ่เลยตัวนี้
เอาอีกแล้วของแท้เอาอีกแล้ว
นี่ใหญ่ครับผม
เอาอีกแล้ว
น้อง ปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่
เอ๊ะแสดงว่าถูกปลาแล้ว
ตั้งกล้องไว้ก่อน
ฮะ
เพื่อได้ช็อตเด็ดตั้งกล้องไว้
เอ๊ะ
มันหายไปไหนหมด มันยังนั่งมองหน้า
คือใจยังทำมาเตอร์หรือมาเตรมบ้านมาตอนเราก็ตามตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่กินปลาช่อนอยู่แล้ว
เราไม่ได้บุกเราไม่เสียใจมันอยู่ห่างไกลจากเรา แค่คนบางคนนะก็ได้แต่ซ้ายแต่ขวาใกล้ๆยังมา
ได้
ไอ้เจ๊ดักไงล่ะวิ่งบาท เก็บเงินไปบอกที่ชุ่มก่อน
คนหมานนะนะ จาน
ไม่แกแกไม่ได้ดึงเหไปเลยไปปล่อย แกหมด แกดึงเหตรงที่มันจะขาดอะไรมันก็ ดึงเดี๋ยวดึง อือโอ้น้ำมึงเลยตุ้งยังเก่งเลย
สาย
ไปเดี๋ยวเย็นไปเดี๋ยวสนยกไปเดี๋ยวเย็นเลย
ช่อนใหญ่ครับปลาช่อนใหญ่
มันต่อให้เสียราคาเอาแต่มันไม่ซื้อมันโดนตีนแน่อยู่ไหม
โอ้ นี่แหละมัน แหดงอ่ะอยู่บนรถ ได้กี่เกียรไปเอาหวาน
อยู่ไหมแป๊บ
กินเลยเลย
นี่ขึ้นมาแล้ว
ปลาอะไร
โลกว่าโอ้
ปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อน
เกือบสองมั้งเนาะโลครึ่ง ฮานี่ของแท้
อืม
แช่ไว้จนเขียวไว้ปลากระได
แช่ไว้จนไม่มีแรงเหรอ นี่แหละมันจะได้ขมไปในตัว หม้อปัวหม้อ
รอครับพี่น้อง
โอ้โหเลย โอ้ว่าโต
แน่เลยว่ะปั๊บครบจะสักกระเทงบานว่ะ
เฮ้ยเจ็บนานเลยเฮ้ย
เอ๊ะเพลงฟ้าได้ตะโต
กำลังจะพาไปได้แพ้ดาวมันเคลียร์ทิ้งวิ่ง
អត់ស្ដាច់មិនឃើញណោះ รีบขึ้นเด้อเปิดน้ำใจแล้ว
มาเลยครับมาเลย โอ้ได้ห้าหกตัวคุณนี่น่ะ
เอาในข้าง
ได้ห้า
พี่ยามกี่พี่ยามกี่
ทักจะได้เฮก
ครับ กลับกันแล้วครับพี่น้อง ปลาวันนี้ก็ ไม่สมหวังนะครับ คนใดก็ได้คนไม่ได้ก็เยอะครับเจอกันใหม่บ่อหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ